อัปเดตตัวลูกปลาหน่อย พี่ใช้ปั๊มลมรุ่นไหนครับ ผู้ชมเขาก็เงียบไปพักหนึ่งครับ สักพักก็ปั๊มลมมันสำคัญไหมครับพี่
ผมได้รวมคลิปเกี่ยวกับการทำบ่อปลาทั้งหมดของผมให้ผู้ชมได้ชมง่ายๆแล้วนะครับวิธีการก็คือผู้ชมกดที่มุมบนขวาของวิดีโอครับผู้ชมจะเจอสัญลักษณ์รูปตัว ไอ แล้วมีวงกลมสีขาวล้อมรอบนะครับผู้ชมคลิกเลยครับหนึ่งครั้ง ผู้ชมกดเข้าไปเลยครับแล้วผู้ชมกดที่ลูกศรนะครับลูกศรชี้ลงครับผู้ชมจะเจอรายการวิดีโอทั้งหมดที่ผมอัปโหลดลงนะครับเกี่ยวกับบ่อปลา ถ้าผู้ชมสนใจคลิปอะไรก็สามารถเลือกดูได้เลยครับ
สวัสดีครับ YouTube พบกับจอยแล้วก็บ่อปลาคาร์ฟบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมทำงานปูนครับ เป็นการเทอ่า เทปูนทับบ่อปลาคาร์ฟบ่อแรกนะครับ เพราะว่าผมจะลงหญ้าเทียมตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้รอปูนมันแห้งอยู่ครับ แล้วก็ถึงจะเก็บงานอีกทีหนึ่ง พี่เจมส์กับน้องไอคิวก็ พักผ่อนอยู่ครับ เด็กๆ สวัสดีผู้ชมหน่อยลูก ที่ผมตัดสินใจจะปูหญ้าเทียมข้างหลังเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมอยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้าน แล้วก็การที่เราทำให้บ่อปลารวมถึงพื้นที่ข้างบ่อปลาเนี่ย น่านั่งน่าอยู่เนี่ย นอกจากจะสวยงามตาแล้ว ยังทำให้ปลาเชื่องได้อีกด้วยนะ <laughs> ผู้ชมบอกมันเกี่ยวกันตรงไหนเนี่ย อาจจะฟังดูไม่เกี่ยวครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวนะ ผู้ชมลองคิดภาพ ถ้าเกิดบ่อปลาเราน่านั่ง เราก็ เพิ่มเวลาในการที่เราจะมาใช้ชีวิตประจำวันมาทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ข้างบ่อปลามากขึ้น ปลาเขาก็จะเห็นเราบ่อยขึ้น เห็นเราเป็นปกติ เห็นเราจนชิน มันจะทำให้ปลาเนี่ย คุ้นชินกับเราได้เร็วขึ้น รับรู้ได้เร็วขึ้นว่าเราเป็นมิตรนะ ไม่ใช่ศัตรูนะ ตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดบ่อของเราอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆเลยเนี่ย เราก็จะสามารถไปนั่งเล่นที่บ่อปลารวมถึงให้อาหารปลาเล่นกับเขาได้แค่ตอนเช้าที่แดดยังไม่ออก แล้วก็ตอนเย็นที่มันหายร้อนแล้วเท่านั้น ปลาเขาจะไม่คุ้นชินกับเราครับ เขาจะ เขาจะเห็นเราเป็นคนแปลกหน้าฉะนั้นมันก็จะเชื่องได้ยากกว่า ผมก็เลยจะปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับ บ่อปลาบ่อแรกเนี่ยให้มันน่ามองสักหน่อย แล้วก็จะมีไอเดียทำตัว ผนังข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะฮะว่าจะทำอะไรนะ เดี๋ยวปูนมันแห้งถึงจะต้องมาเก็บงานอีกทีครับ ระหว่างที่รอก็ ถือโอกาสถ่ายคลิปตอบคำถามผู้ชมไปเลยในตัวแล้วกันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ รบกวนผู้ชม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ข้างใต้คลิปนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายรูปมืออย่างนี้นะครับ ยกนิ้วโป้อยู่นะครับ จิ้มให้หน่อยนะครับ จักจึกในเด้อ จึกเดียวนะครับ แล้วก็ ปุ่มคำว่าติดตามนะครับ ผู้ชมกดคำว่าติดตามให้หน่อย ใครที่กดไปแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะ แล้วก็ผู้ชมที่ขอมาว่า อัปเดตตัวลูกปลาหน่อยนะครับ ลูกปลาที่เกิดในบ่อเนี่ย ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราค่อยไปดูกันนะฮะ มีผู้ชมถามมาว่า พี่ครับ พี่ใช้ปั๊มลมรุ่นไหนครับ ผมก็ตอบไปว่า ผมไม่ได้ใช้ครับ ผู้ชมเขาก็เงียบไปพักหนึ่งครับ สักพักก็แชทกลับมาใหม่ว่าแล้วตกลงปั๊มลมมันสำคัญไหมครับพี่ จริงๆแล้วผมก็ตอบไปในแชทแล้วแหละ แต่ว่าถือโอกาสนี้นะครับอตอบคำถามให้ผู้ชมทั่วไปได้รับข้อมูลไปด้วยแล้วกันเนาะ ปั๊มลมสำคัญไหม สำคัญครับ สำคัญมากๆเลย ออกซิเจนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปลาคาร์ฟเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการเจริญเติบโตของปลาคาร์ฟแต่รวมถึง คือมันสำคัญถึงขนาดสำคัญกับชีวิตปลาเลยอะถ้าเกิดออกซิเจนมันน้อย ปลาก็อยู่ไม่ได้ก็ตาย แล้วก็ตามหลักวิชาการเนี่ยเขาว่ากันว่าเขาเขาไหน เอาเป็นว่ามีคนอ่านมา มีคนฟังมา หรือมีคนประสบพบเจอกับตัว อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่ามีคนว่าอย่างนั้นแล้วกันเนาะ ว่าออกซิเจนเนี่ย ยิ่งมีอนุภาคที่ละเอียดเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถละลายน้ำได้ดีมากขึ้นเท่านั้น ก็ยิ่งมีผลดีกับปลามากขึ้นเท่านั้นด้วยนะฮะ อ้าว ถ้าปั๊มลมมันสำคัญ แล้วทำไมผมถึงไม่ใส่ปั๊มลมในบ่อล่ะครับ จริงๆมันก็มีเหตุผลของมันอยู่ครับ แล้วก็เหตุผลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บ้านๆมากๆเลย ผู้ชมเคยสังเกตไหม ทำไมบ่อปลาบางบ่อเนี่ย ไฟดับสองชั่วโมง ปลาตาย แต่ทำไมบางบ้านเนี่ย ไฟดับห้าชั่วโมง ปลาไม่เป็นไรเลย อันนี้คือไม่นับรวมบ้านที่มีเครื่องสำรองไฟนะ ที่ผมรับรู้ข้อมูลมานะ สูงสุดไฟดับสิบชั่วโมง ปลาไม่เป็นไรเลย เพื่อให้ผู้ชมเห็นภาพนะครับ ผมจะสมมุติ สมมุติระดับออกซิเจนตรงกลางที่เหมาะสมสำหรับปลาคาร์ฟเนี่ย สมมติอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ แล้วบางบ้านเนี่ยใส่ปั๊มลมเข้าไปแบบระดับนี้เลย ระดับ max เลย คือเต็ม max อ่ะ ฉะนั้นปลาเขาจะเคยชินกับระดับลมที่เต็ม max แทนที่จะชินกับระดับลมที่พอดีพอดีตามธรรมชาติของปลา เมื่อปลาเสพติดออกซิเจนในระดับ max แล้วเนี่ย นานๆวันเข้าเนี่ย เขาจะเกิดการปรับตัวจนเคยชิน ว่าเกณฑ์เนี้ยเกณฑ์ max เนี่ยคือเกณฑ์ปกติของเขา แล้ววันดีคืนดีไฟมันดับ ออกซิเจนในน้ำจาก max ลดลง ลดลงกว่าตรงกลาง กลายเป็นเหลือ low เหลือต่ำ ปลามันน็อกครับ มันปรับตัวไม่ได้ เพราะมันเคยอยู่ระดับสูง พอมาเจอออกซิเจนระดับต่ำๆ มันก็ตาย ในขณะที่บางบ่อเลี้ยงออกซิเจนแค่ระดับกลางๆไว้ มีเดียมไว้ แล้ว วันดีคืนดีไฟดับออกซิเจนลดลงเหลือโล ปลามันอยู่ได้ครับเพราะว่ามันมันลดลงไปแค่ เกณฑ์หนึ่งประมาณหนึ่ง มันปรับตัวได้มันก็อยู่ได้นานอย่างที่บอกบางคนสูงสุดสิบชั่วโมงแล้วที่บ้านผมนะ คือ อย่าว่าแต่ฝนตกฟ้าร้องหรือพายุมาเลยอะ คือแค่ แค่มีคนไปตบมือข้างเสาไฟฟ้าไฟมันก็ดับแล้ว <laughs> อันนี้เปรียบเทียบเฉยๆแต่มันดับบ่อยจริงๆฮะการไฟฟ้าร้อยเอ็ดดูแลด้วยนะฮะ ดับบ่อยมาก ซึ่งปัญหาไฟดับเนี่ยสำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับมันแก้ปัญหาได้ไม่ยากเลยครับเขาก็แค่ซื้อปั๊มลมครับปั๊มลมรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัวมีเครื่องสำรองไฟในตัวนะครับ บอกใบ้ให้ว่ารหัสหกสิบแล้วกันอะ ซื้อมาราคาก็ สองพัน ไปปลาย สามพัน ต้นๆแล้วแต่ร้านนะ กินไฟที่แปดสิบวัตต์ ฉะนั้นไฟแปดสิบวัตต์เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดือนหนึ่งจะเสียค่าไฟประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าบาทตีเป็นสองร้อยกว่าแล้วกันนะเผื่อวัตต์ไม่เต็มเนาะ สองร้อยกว่าบาทจ่ายเพิ่มต่อเดือน ซื้อประมาณ สามพัน ปัญหาจบครับ ไฟด่งไฟดับไม่ต้องกลัวเลยนอนยิ้มสบายใจไม่ต้องกลัวว่าปลาจะเป็นอันตราย หรือผู้ชมจะทำแบบผมก็ได้ผมทำ เวนจูรี่ DIY นะครับทำขึ้นมาเอง ต่อกับปั๊มน้ำตัวเดิมอันเดียวนี้แหละ เคยมีคนบอกว่าเวนจูรี่เนี่ยจะทำให้ปั๊มน้ำมันพังไวขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ปั๊มน้ำจะพังไวขึ้นถ้าเกิดเราทำรูของเวนจูรี่เนี่ย เล็กเกินไปแต่ถ้าเกิดผู้ชมทำรูของเวนจูรี่ให้มันใหญ่ๆเหมือนผมอะทำรูของเวนจูรี่ให้มันใหญ่ที่สุด โดยที่ยังมี ฟองอากาศออกมาด้วยเนี่ย ปั๊มมันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่า มันสามารถรันน้ำได้ใกล้เคียงกับสเปคโรงงานที่เขาผลิตออกมา เปิดก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมค่าไฟก็จ่ายเฉพาะปั๊มน้ำตัวเดียวเหมือนเดิม ไฟดับห้าชั่วโมงปลาไม่ได้มีอาการอะไรเลยคือปกติอยู่ก้นบ่อปกติเลย ไม่ได้มีอาการว่าจะต้องขึ้นมาฮุบอากาศหายใจหรือขาดอากาศอะไรไม่มีเลย แล้วก็ถามว่าปลาผมสุขภาพดีไหมมันก็คงดีมั้งไม่งั้นมันจะออกลูกได้ยังไงอะแปลว่าสภาพแวดล้อมในบ่อมันก็ต้องดีระดับหนึ่งแหละแต่ว่าก็แอบเสียวนะแอบเสียวว่าเกิดถ้าเกิดวันหนึ่งไฟมันดับนานกว่านั้น นานเกิน limit ของปลาซึ่งยังไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ limit ของปลามันเท่าไหร่เพราะว่าดับสูงสุดห้าชั่วโมงไฟมันก็มาแล้ว คิดว่าน่าจะได้นานกว่านั้นอยู่ฉะนั้นผู้ชมจะต้องตัดสินใจเองครับจะลงทุนเพิ่ม สามพัน แล้วก็จ่ายค่าไฟเพิ่มเดือนละสองร้อยกว่าบาท แลกกับความสบายใจว่า ปลาฉันจะไม่มีปัญหาเลยเรื่องไฟดับแถมยังได้บ่อสวยๆครับน้ำเดือดปุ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 ดปานทะเลเดือดก็ไม่ปานผมก็อยากได้มากเลยนะไอ้น้ำเดือดปุดๆเนี่ยผมว่ามันสวยงามตาดีหรือว่าจะอยู่แบบสมถะเหมือนผมก็ได้มันขึ้นกับความพอใจอะครับเหมือนกระเป๋าราคาแพงๆใบละแสน ถ้าเกิด เราพอใจที่จะซื้อมาซื้อมาแล้วมันได้รับความสุขกลับคืนมา สำหรับบางคนมันก็คุ้มค่า หรือบางคนซื้อรถ ลัมโบกินี มาขับในถนนประเทศไทยที่ จำกัดความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขารู้สึกว่ามันคุ้มค่า คุ้มค่าตังค์เขามีความสุข เขาได้สมรรถนะรถที่ดี มันตอบโจทย์เขามันก็โอเคครับ มัน มันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะ ฉะนั้นต้องตั้งโจทย์ของตัวเองครับว่าโจทย์ของเราพอใจประมาณไหน คำว่าหลักวิชาการน่ะ สำคัญนะ ข้อมูลยิ่งรับรู้เยอะ ยิ่งศึกษาเยอะ ยิ่งรู้ไว้เยอะ รู้ข้อดีเยอะ รู้ข้อเสียเยอะ มันก็ยิ่งดี คือให้รู้ไว้ก่อน ว่าผลที่จะตามมาหลังจากการตัดสินใจมันเป็นยังไง แล้วก็ค่อยมาเลือกเอาอีกทีว่าจะตัดสินใจยังไง แล้วก็ต้องมีภูมิคุ้มกันด้วยครับ ภูมิคุ้มกันที่จะใช้กับคำว่าหลักวิชาการ ผมลองยกตัวอย่างคำว่าหลักวิชาการให้ผู้ชมได้เห็นภาพนะ หมูกระทะ หลักวิชาการบอกว่าหมูกระทะกินเยอะๆไม่ดีต่อสุขภาพ ถามว่า กินไหม
กินครับ
ตอนเย็นจัดไหม
จัด
<laughs> ฉะนั้นนอกจากการเรียนรู้ศึกษาข้อมูลแล้วจะต้องมีวิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับ แล้วก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ด้วยนะครับ กินเองอร่อยเองอ้วนเองนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูลูกปลา แล้วก็มีผู้ชม request มาบอกว่าล้างกรองให้ดูหน่อย วันหลังนะคือหนึ่งแหละช่วงนี้ฝนตกนะครับสองผมยังงมกับเรื่องอะไรพวกนี้อยู่เลยอะมือเปื้อนทุกวันเลยช่วงนี้ ก็เร็วๆนี้ฮะเดี๋ยวล้างกรองให้ดูแน่นอนยังไงกดติดตามช่องไว้นะครับผม ไปไปดูลูกปลากันเถอะป่ะ เจมส์ ทรายก็ใกล้หมดแล้วครับอันนี้ผมสั่งมาเพิ่มครึ่งคิว แล้วก็หินจะเหลืออยู่นิดหน่อยตรงนู้นนะครับ บ้านผมจะขาดหินกับทรายไม่ได้เลยเพราะว่าผมทำงานพวกนี้ตลอดอะแต่ก็สั่งมาทีละนิดนิดหน่อยหน่อยครับ ครึ่งคิวสองร้อยกว่าบาทเองอะนี่บ่ออนุบาลปลาของเรานะครับผมยังใช้เป็น หัวทรายเหมือนเดิมนะครับเนี่ยขึ้นตะไคร่เขียวๆแล้วคิว หัวทรายสองหัวครับยังไม่ได้ต่อปั๊มน้ำนะครับผมมีปั๊มน้ำตัวเล็กเดี๋ยวให้ดูปั๊มน้ำอยู่ไหนอ่ะ เอ้าจิงโจ้มาทำอะไรตรงนี้ จิงโจ้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวนี้เอาไว้ สำหรับกักโรคปลาครับ แล้วก็ไม่แน่อนาคตอาจจะมีบ่อเพิ่มนะผู้ชมก็ request กันเข้ามาว่าอยากให้ผมทำบ่อเพิ่มไหมจะให้เลี้ยงปลาอะไรนะครับ ไอ้จิงโจ้ไอ้โจจิ้งอ่าเจอแล้วครับ เนี่ยผมมีปั๊มจิ๋วตัวหนึ่งเป็นปั๊มสำหรับอ่างปลาทองอ่ะ กินไฟอยู่ที่แค่ห้าวัตต์เท่านั้นครับห้าวัตต์เท่าไอ้ตัว ปั๊มลมจิ๋วเมื่อกี้นะครับขนาดจะอยู่ที่ปริมาณน้ำนะครับสี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมงคือเปิดทิ้งๆได้เลยครับค่าไฟแทบไม่ขยับแล้วก็รูตรงนี้จะเล็กมากนะครับ ปลาไม่น่าจะโดนดูดเข้าไปในปั๊มได้เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ครับลูกปลาค่อนข้างจะเชื่องมากๆแล้วนะครับผู้ชม เห็นคนคือต้องมารอมาขอกินอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมโรยอาหารให้ดูนะครับเนี่ยครับ ทั้งที่ผมอยู่ใกล้แบบใกล้ชิดแนบชิดเลยครับปลาก็จะกินปกติเลย แล้วผู้ชมจำลูกปลาตัวเผือกๆครับ ตัวสีขาวเผือกที่ น้องเจมบอกว่าชอบได้ไหมฮะ ตอนนี้คือเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีส้มนะครับ สีส้มล้วน ณ ปัจจุบันนะ อนาคตไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรไปอีกหรือเปล่านะครับ ลูกปลาที่ตัวเล็กๆก็จะต้องแบบ ตอดตอดกินอาหารครับ ส่วนลูกปลาที่โตแล้วก็สามารถอมอาหารได้แบบคำเดียวเม็ดเดียวไปเลยครับ หรือตัวกลางๆก็จะอมแล้วก็ปล่อยอมแล้วก็ปล่อยนะครับ ขี้ปลาก็จะเยอะแล้วครับที่ก้นบ่อเดี๋ยวผมต้องยังไงผมก็ต้องเร่งมือเพื่อที่จะต่อปั๊มทำกรองให้มันแล้วแหละ เป็นกรองจิ๋วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ นอกจากจะติดตามแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ จอยและก็พี่เจมส์นะครับ แล้วก็น้องไอคิว เด็กๆสวัสดีผู้ชมหน่อยลูก ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อน้ำลำไยมาขายอีกแล้ว โอ้ย ขายของอีกแล้ว ถ่ายคลิปขายของตลอดเลย